สวัสดีครับ นี่น้องชี้ทำอะไร
ค่ะ อ่ายิงเกินใจเฮ็ด
นี่ อิงเฮดอุ้ย
ยิง
เสียงอะไรอะ เสียงไซเรนเฮดป่ะใช่ป่ะ โอ้ยเสียงไซเรนเฮด นี่ เรามีตัวช่วยด้วยสวัสดีครับน้องอาชีครับนี่พี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยตามหาล่าไซเรนเฮดกัน อ่ะ
ใจเฮ็
โอ้ยยิงยิงมันเลยยิงมัน
ด
ยิงมัน โอ้ยยิงมันยิงมันยิงเลยยิงเลยโอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเก็บมาเก็บมาเร็วมันตายแล้วเร็ว มันลงแล้ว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  ไหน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  ไหนป๋ามาป๋ามานี่ตัวอะไรเห็นอะไร
ใจเฮด หัวไฟ
มาเก็บไว้เก็บไว้โยนไว้นี่โยนไว้นี่ โอ้ยเห็ดอยู่ไหนไหนยิงมันยิงมันยิงมันเร็วเร็วยิงมัน ยิงยิงยิง ไหนไปดูมันนี่ เดี๋ยวดูนี่ตายยังร้อนยัง ไหนเห็ดอยู่ไหนโอ้โน่นน้องหมาน้องหมาโน่นเร็ว ทีนี่พี่ทีนี่พี่นี่เร็ว เร็วมันเร็วโอ้โน่นมันนำแล้วเร็ว อยู่นี่อยู่นี่เร็ว น้องชีน้องชีนี่มันอยู่นี่เร็วแต่นี่ให้อยู่ตรงนี้เร็ว อยู่ตรงนี้เร็วลูกหาแล้วอยู่ไหนนี่อยู่ตรงสองตัวเลย โอ้เจอเปล่านี่ เดินข้ามแล้ว สองตัวเลย หยิบมาหยิบมาเก็บไว้มานี่ตัวนึงนี่นี่ตรงนี้ นั่นแหละนั่นแหละอ่า อยู่ไหนไอ้เฮ็ดไหนตัวนึง ยิงมันยิงมันยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันเลย โอ้มันตายแล้ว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 อ่า อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เฮ็ดอยู่ไหน ยิงมันยิงมันเลยยิงมัน
เจ๊จีเสื้อ เจ๊จีเสื้อน่ากลัว
โอ้ ตายบ้างรถไหมรถไหมตายยัง
โดนแล้ว
โอ้แล้วไปตามหาต่อ ทำไรน้องชีน้องชีครับน้องชีครับนี่ น้องชีตามหาอะไรครับนี่ทะเลเฮดทะเลเฮดนี่ทะเลเฮดขี่หมาอยู่ยิงมัน ทะเลเฮดขี่หมาอยู่เร็ว โอ้ โอ้ทะเลเฮดกินหมาโอ้โห เฮ้ยนางเฮดวิ่งวิ่งตาม
แมว
ทะเลเฮดยุงหลังทะเลเฮดยุงหลังวิ่งหนีวิ่งหนี
แมว
เดี๋ยวยุงหลังทะเลเฮดยุงหลังวิ่งหนีมันวิ่งหนีมัน มาเร็วมาเร็ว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 วิ่งหนีมัน ยิงมัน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  โอ้ ตายยังเฮ้ยตายยัง ไหนอยู่ไหนยิงมันยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมัน เฮ้ยมันนู่น อืมอืม ตายแล้ว หนีวิ่งหนีวิ่งหนีลงเร็วลงหนีวิ่งหนีวิ่งหนีลงเร็ววิ่งหนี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 เอาแล้วตามตัวแล้วตามตัวแล้วตามตัวแล้วเร็วตามตัวแล้วตามตัวแล้วเร็วเร็วเร็ว แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
ก่อน
ที่วันนี้เราตามล่าหาเฮดกัน
อาหารเหตุการณ์
ใช่ป่ะ โหวิ่งจนเหนื่อยแล้วเหนื่อยไหม
ใช่
เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เหนื่อยนู่นพี่จีพี่จีโอ้อันนี้เรามาหาไอเฮดกันแล้ว นี่เรามาช่วยหาไอเฮด กับน้องอาชีกัน
ใช่
นี่ก็ขอติดตามน้องอาชีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บาย สวัสดีครับ